สวัสดีค่ะไอซ์ค่ะ
สวัสดีครับตองครับผม
ก็ Facebook ค่ะ คือเหมือนแบบไถเฟซไถ feed ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็มี plan อยากออกแบบบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมันก็น่าจะขึ้นมาเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ไถแล้วก็เจอ เพจของณัฐพอดี แล้วก็ชอบสไตล์อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเข้าไปแล้วก็ลองทักไปถามรายละเอียดดูค่ะ
ครับ ทำไมเลือกNATTHA&CO ก็คือพอเราทักไปเนี่ยความใส่ใจในการตอบอะไรเงี้ยครับก็จะแบบมีคุณช้างโทรมาเลยนะครับให้คำอธิบายชัดเจนบวกกับต้องบอกเลยว่าแบบโปรโมชั่นคุณช้างดีมากนะครับ <laughs> แล้วก็เลยเห็นบวกกับสไตล์แล้วก็โปรโมชั่นทุกอย่างนะครับก็เลยเลือกที่นี่ครับผม
ค่ะจริงๆหลักๆก็เลือกเพราะว่าสไตล์ด้วยค่ะเป็นสไตล์ที่น่าจะแบบกำลังมองหาอยู่เนาะ
อืม ครับไปด้วยกันได้
แล้วก็น่าจะไม่ไกลจากที่เรามองหามากอะค่ะก็เลยเป็นเหตุผลหลักๆที่เลือกค่ะ
ครับ ก็ด้วยความที่NATTHA&Co นะครับมีการทำงานเป็นไทม์ไลน์ที่ค่อนข้างชัดเจนเนาะมันเป็น scope ที่ชัดเจนถามความต้องการลูกค้าตั้งแต่เบื้องต้นพองานมันมาเนี่ยก็คือไม่ต้องแก้เยอะก็ค่อนข้างตรงกับบีฟที่เราต้องการอยู่แล้ว บวกกับสไตล์ที่เราให้ reference คุณช้างไปนะครับแล้วก็ทำให้ทางทีมก็ออกแบบมาค่อนข้างตรงมีแก้ไขเล็กน้อยเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ค่ะก็ค่อนข้างตามใจลูกค้าเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะแนะนำเสริมเพิ่มเติมในส่วนที่เราไม่ได้แบบมีความรู้มากหรือว่าเราขาดไปอะไรเงี้ยค่ะทางณัฐก็จะแบบแนะนำว่าแบบเพิ่มตรงนี้เข้าไปจะทำให้บ้านเย็นขึ้นนะสมมติอะไรเงี้ยค่ะแต่ด้วยโดยรวมแล้วฟังก์ชันหรือความต้องการต่างๆก็ค่อนข้างจะตามใจลูกค้าเป็นอย่างดีเลยค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ ครับผม ความพึงพอใจนะครับอืม
จริงๆก็ถือว่าพอใจ ค่อนข้างมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือแบบค่อนข้างตรงกับที่เรามองหาเนาะแล้วก็สไตล์ก็เป็นอะไรที่เราชอบด้วยค่ะบวกกับฟังก์ชันหรือการให้บริการต่างๆการตอบลูกค้าหรือว่าการให้ไทม์ไลน์อะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนหรือแม้บางทีเรามีคำถามอะไรที่เราไม่ได้เป็นprofessional
นะฮะอืม ครับ
เนาะทางณัฐก็จะให้คำแนะนำได้อย่างดีเลยค่ะ
ครับผม ก็อย่างที่ไอว่าไปครับก็คือด้วยความที่ทางทีมงานวางไทม์ไลน์ค่อนข้างดีทำให้เราก็จะรู้ว่า schedule ของเราเนี่ยก็คือช่วงนี้จะได้ตรงนี้ละตรงนี้จะได้ตรงนี้ละก็คือจะไม่มีปัญหาเรื่องการตามงานเท่าไหร่เลยครับก็เยี่ยมมากครับผม
อย่างแรกเลยคิดว่าสไตล์กับ taste เนาะน่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เรามองหาซึ่งค่อนข้างตรงกับที่เราต้องการอะไรเงี้ยค่ะถ้าใครที่แบบค่อนข้างเป็นแบบ
อืม
ยุคใหม่ชอบในความ modern หรือว่าชอบในความแบบว่าใส่ลูกเล่นใหม่ๆใช้เทคโนโลยีใหม่ๆอะไรเข้าไปในบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างจะเหมาะมากๆเลยแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือวิธีการคุยหรือวิธีการแนะนำต่างๆค่ะค่อนข้างจะเข้ากันกับสไตล์ของเราเนาะก็คือไม่ได้คุยยากหรือว่าไม่ได้แบบพยายามจะยัดเยียดอะไรที่เราไม่ต้องการให้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นความประทับใจที่ได้ทำงานกับณัฐะค่ะ
อืม ครับ ครับผม ก็ ด้วยความที่ไม่ได้ยัดเยียดเนาะโดยเรากางงบมาเนี่ยก็คือทุกคนเราจะมีงบในการทำบ้านอยู่แล้วก็คือการออกแบบเนี่ยมันจะอยู่ใน base on งบอยู่แล้วก็คือจะค่อนข้างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนแล้วก็ไม่ขายฝันจนเกินไปสามารถทำได้จริงนะครับตรงนี้ก็ ดีเลยครับผม สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาผู้ออกแบบบ้านเนาะอยากได้บ้านในความฝันของตัวเองเนี่ยก็คือฝาก NATTHA&CO นะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับผมจริงๆแล้วก็ไม่ได้แค่เป็นสไตล์ modern หรืออะไรอะผมเชื่อว่าณัฐาทำได้ทุกสไตล์อยู่แล้วก็คือฝากเพจณัฐาด้วยนะครับ
ค่ะสามารถแจ้งงบที่ต้องการหรือว่าแจ้งฟังก์ชันที่อยากได้ไปเลยเขาก็จะปรับแล้วก็แนะนำในสิ่งที่เราควรทำมาให้ค่ะก็วัยรุ่นสร้างตัวอย่างเรานะคะก็สามารถทำใน
อืม
budget ได้นะคะทำให้ได้ค่ะ
ครับ